ประเทศชาติมันจะดีมันต้องหลายอย่างประกอบนะครับไม่ใช่ว่าคนเล่นการพนันจะเป็นคนเลวที่ไหน เล่นการพนันเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้ก็เอาเสียก็ให้มันไม่เป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไร ใช่ไหมครับถ้าเราไปค้ายาเสพติดอย่างนี้ไม่ได้ที่นี่ไม่มียาเสพติดครับผมต่อต้านมาก ต่อต้านตั้งแต่ผมอายุ19บ้านผมยากจนมา พ่อก็เงินเดือน1,000 กว่าบาทแม่ก็1,000 กว่าบาทมันไม่พอใช้นะครับบ้านก็จนนะฮะหลังคาจาก เวลากลับจากเรียนมาก็ไปไหนก็ไปกับพ่อครับถ้าฝนตกก็ เอาร่มไปรับพ่อ แล้วก็วิ่งไปรับแม่ที่กรมสรรพาวุธครับอย่างผมเนี่ยส่งคนตอนนี้จบไป100 กว่านะครับจบแพทย์ไป10 กว่าคนจบพยาบาลไป50-60จบหมอ100 กว่าครับ ตำแหน่งใหญ่ๆก็หลายคนแล้ว เราก็ทำของเรามาตลอดแต่เราไม่เคยคุยครับ ผมปลูกบ้านคนจนอยู่200 ครอบครัวไม่ได้เก็บสักบาทหนึ่งเขาถูกไล่ที่ซื้อที่มาปลูกให้เขาอยู่กันเนี่ย ไอ้คนที่มันบอกดีมันเคยทำไหมล่ะ